กันนะ
มีเหรียญอยู่ในนั้นนะคะ เอาเหรียญขึ้นมาให้พ่อต้อมให้ได้นะ
ให้ได้
ต้องเอาเหรียญขึ้นมาให้ได้นะลูก
คะ
เอาไม่มาเห็นเนี่ย หาเหรียญให้เจอนะครับ ทำเวลารอเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนเยอะนะครับ ไม่ตายครับถ้าตายมีประกันชีวิตให้อยู่นะครับ รถ reefer มาหรือยัง
เทพธิดา ambulance มาบ่เมื่อนี้
ambulance รออยู่
จกเหรียญลูกจกเหรียญเหรียญมึงอย่าย่านนะ ไม่ อาจารย์พุทธไม่มีอีกบ่ค่ะ
เชดเชดเชด
ดังระบอกซ้ำนี่ละ
ยังก่อนยังก่อน
เป้าโจเป้าแล้วเจ้าผู้อยู่ข้างหลังมันสิตายเลยเจ้าดิ
ไม่มีอะไรที่เป็นพิษแน่นอนนะคะปลอดภัย 1,000,000%
เลิ
นี่ไงอะ
ศโชว์ FC สิ ได้แล้วได้แล้วเปิดตา
จะไม่ ได้แล
ได้แล้
ว้
ว
ทั้งสันเอาลงหมอเก้าลูกเอาลงหมอเก้า
โยนลงเลยครับ
มึง ฟิวไหนพวกมันนี่นั่งอยากแต่งหญิงฟิวไหนผู้สัว
โยนไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยว เข้าไป อ่ะจกได้ครับจกได้เลย ย่านบอย่านบ บอทุกคนย่านเอากับถือบอ
โอ้
ปาด
ได้สี่เหรียญพุ่นน่ะ
มันก็ได้หลายเหรียญแท้
พอแล้วมันก็ตั้งเบอร์ดอก
เอาขึ้นแม่ มันหายาก เอา
อันนี้
คู่ระวายานยังดอกคู่นะ
อย่าพาเด้อ
คู่ชิดอย่างจะกรีดเด้อ แน่
เอาแบบเร็ว
ได้ละ
ได้แล้ว อาจารย์พูดปะเนี่ย ใส่เอาไหม
จะเป็นจุกอย่างมากขึ้นละอย่าง เหรียญลูกเหรียญมันเป็นงู
เออได้แล้ว อุ้ย
นี่ลุย
ยอดให้มันสิตายแล้วเดี๋ยวนี้
ของคำพร้อมน่ะใส่พิเศษลงไปแน่
ใส่ด้วยนะ
ใส่เพิ่มเติมไปลงไปแน่
นี่มัดปากไว้เอาใส่ดิข้างๆนี่ว้าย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 ปากกานี่
มัดปากไปแล้วนั่น
กาตบมึงเอ้ย ตามเดี๋ยวตามจังหวะเด้อกูจะลงไปข้างล่าง
มันอย่างขึ้นละไงหลังบัดนี้
ไม่อีหามึงไม่เหือกปากอะไงหลังบอกที่ล่ะ
ไงหลังละบัดนี้
ป้าด สูงความจริง
มาแล้วขอเวลาพูดสุดท้ายเลย
คนลูกเอา เป็นไปใส่อ่ะ มาแม่
พี่ตา ไอ้ตาไปแล้วที่เจ้าคือบ่มีอย่างก็บ่อย น่ากลัวจริงนะถ้าใครไม่รู้ไว้
พวกเราสิกลัวยังล่ะนะมัน ดูอะไรมึงจะจกใช่ไหมเอ๊ะผู้ใดมากกับต้องจกเด้ห่วย อย่าทำลูกอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆอยู่ดีๆ อะไร ตุ๊กแกมันอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในเอาเนาะ โอ้ พยาบาลวิลแลนด์ขึ้นไปใส่อ่ะ เอา คือผมมาเฝ้าให้ ว้ายไอ้ยังละสู ยังล่ะ เอาเราขึ้นมาหยัง โอ้ยกูมาเงินเต็มแล้วบัดนี้
น้ำตาลเคยจับหรือยัง เอาเหรอ บักปอบบักปอบนั่นกระจายแต่จักสีเหรียญมาจับจังไหนคอยถามดู นั่นเห็นบอกมันดูดมาใส่คอย มันไม่ได้จริงๆนะแม่
อะไร โจกลงไปกับแกจับเหรียญขึ้นมาแม่ เจออะไรบ้าง โจก <laughs> หยิบออกมาเหรียญน่ะนะมันมีหลายครั้งได้เหรียญเดี๋ยวนี้ ว้าว ว้า กะแก้กบไหมฮะกะกบ เดี๋ยว ตายแล้วกูเยี่ยวเฮียซะแล้ว เดี๋ยวกูหนีกันนะว้าว มาสี่แม่งเลยกูเอาขึ้นจะได้ไอแพดมานี่ นี่ยังนั่นน่ะ
ต้อมน้อยมา
วิว